สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสอนปลดล็อกน้องทีชาสีเทากันนะคะ เริ่มแรกนะคะ ถ้าทุกคนอยากปลดล็อกน้องทีชาสีเทาแบบเรา ทุกคนจะต้องมีเงินเก็บทั้งหมด เงินเก็บทั้งหมดนะคะ ในเงินเก็บทั้งหมดนะ เป็นน้ำหมึกนะทุกคนไม่ใช่แบบตะกร้าไข่ Easter egg นะ มีห้าร้อยไอคอนะทุกคนมาเดี๋ยวเราเริ่มอ่านภารกิจให้แล้วกันนะ อุ๊ย กดผิด อ่ะอย่างแรกนะคะทุกคน ภารกิจแรกเก็บ item ให้ครบ สามสิบ ชิ้น ใช้ skill สามสิบ ครั้ง เอาชีวิตรอดกับเพื่อน สาม คนไปถึงชั้น ห้า พอนะทุกคน แล้วก็รอดไปถึงชั้น สามสิบ แล้วก็ Survival ยี่สิบห้า ชั้น แล้วก็การเดินต้องเป็นประมาณ ห้าหมื่น ทุกคน เออ เราถึงจะเคลมน้องได้ ถ้าผิดก็ขออภัยละกันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังหน่อยนะ นี่ภารกิจ งั้นเดี๋ยวเราเขียนให้เลยละกันนะเราจะ ถ้าใครอยากได้น้องทีชาสีเทาก็อย่าลืมทำตามภารกิจ ถ้าใครถ้าใครไม่ทันก็กลับได้นะทุกคน อ่ะเราจะเอาอ่านให้ฟังหน่อย ภารกิจน้องมีดังนี้นะทุกคน นี่ภารกิจหมดเลยที่เราอ่ะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะทุกคน แล้วเราก็มันจะมีปุ่มเคลมให้กดเคลมได้เลยนะทุกคน พอทำภารกิจนี้เสร็จนะคะ ถ้าทำไม่เสร็จจะกดรับเคลมไม่ได้นะ จะกดเคลมไม่ได้ ต้องทำให้เสร็จครบหกขีดนะคะทุกคน สมมติทุกคนทำไปแล้วห้าขีด แล้วอีกหนึ่งขีดทุกคนกดเคลมไม่ได้ใกล้เสร็จแล้ว ทุกคนก็ไปทำนะ ถ้าใกล้เสร็จแล้ว เออ ซึ่งอีเวนต์ครั้งนี้เนี่ย ก็นี่ทุกคนเรามีตูนตั้งสิบเอ็ดตัวแล้วนะทุกคน เราอะไม่ได้เป็นผู้เล่นใหม่นะ เราเป็นผู้เล่นเก่านะทุกคน แต่ว่าตัวคือเราจะอาจจะเก็บนานนิดนึงนะทุกคน อ่าอาจจะเก็บนานนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเหลือตัวพวกนี้แหละ โห อันเนี้ยขีดแบบเนี้ย เก็บทเก็บ Twisted เก็บ Twisted ตัวเนี้ย ตัวกระจกอะใกล้จะเสร็จแล้ว อีกขาดอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใกล้จะเสร็จแล้วก็เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน ก็ใครอยากให้เราสอนปลดล็อกอะไรต่อคอมเมนต์มานะคะ